กระบวนการยุติธรรมทางอาญา กระบวนการยุติธรรมทางอาญาเป็นกระบวนการสำหรับการดำเนินคดีอาญา กล่าวคือ เมื่อมีการกระทำความผิดทางอาญาแล้ว การนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษจะต้องกระทำอย่างไร บทบัญญัติที่กำหนดวิธีการดำเนินคดีอาญามีอยู่ในประมวลกฎหมาย วิธีการพิจารณาความผิดทางอาญา กระบวนการทางอาญานั้นจะต้องเป็นกระบวนการยุติธรรมทางอาญาอย่างแท้จริง และต้องไม่มีกระบวนการที่อยุติธรรมทางอาญาเข้ามาแทรกแซงในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาได้ เช่นการจับไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่การสอบสวนกลับชอบด้วยกฎหมาย หรือการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือที่ได้กระทำโดยพนักงานสอบสวนที่ไม่เป็นพนักงานสอบสวนตามกฎหมาย แต่อัยการก็นำคดีมาฟ้องได้และศาลก็ดำเนินคดีได้เป็นต้น และการที่จะไม่ให้กระบวนการอยุติธรรมเข้ามาแทรกแซงได้นั้นจะต้องมีการตรวจสอบการดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาทั้งหมด โดยการตรวจสอบดุลและคานอำนาจซึ่งกันและกันระหว่างพนักงานสอบสวน พนักงานอัยการและศาล เพราะการดำเนินการทางอาญาดังกล่าวนั้นมีชีวิต ร่างกาย สิทธิและเสรีภาพของประชาชน สิทธิในทางเศรษฐกิจ การทำมาหากิน สิทธิในครอบครัวตลอดจนสิทธิของเด็กและเยาวชนในครอบครัว เป็นเดิมพันกับการทำงานของศาลและเจ้าพนักงานผู้ดำเนินคดีอาญาทั้งสิ้น